ตัวที่สองนะครับเบลตินะฮะนี่สัญชาติอิตาลี ดูความเข้มข้นของน้องกันนะครับ เราจิบกาแฟยามเที่ยงนะครับ <laughs> อากาศดีๆครับสามสิบกว่าองศา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันคือหลอนไว้ทั่วไป
อากาศไม่น่าทำอะไรตั้งแต่เปิดแอร์หนู
ใช่
หาล้างมาล้างแอร์สักที
ตั้งแต่ติดตั้งมาน้องยังไม่เคยสัมผัสน้ำเลย
โอ้ยตาแจ็คขีดให้อยู่
ไม่หมายถึงข้างในอ่ะ
อืม
ยากว่ะถ้าจะล้าง
ล้างไหมเดี๋ยวให้พ่อติดต่อให้ มันไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่
ไม่ต้องล้างข้างในเราต้องขยับ พี่นะต้องขยับ เตียงออก เราคือห้องยังไม่พร้อมไง
ปิดมันพูดไหม
ไม่ไปเรื่อยๆมาแล้ว
พอดีเลย
อันนี้เราใช้เมล็ดพันธุ์ของอะไรครับผม
จำไม่ได้
<laughs> ของคนไทยนี่แหละครับ
คนไทย
เออ เราสนับสนุนคนไทยนะครับ แต่ว่า
รูปคอปรูปคอปร้านกาแฟอืม
แต่ว่าเราใช้ มอกกะพอตเป็นเบลตินะครับ เราสนับสนุนของคนไทย
แต่ว่าหม้อเราของอิตาลี
เออ <laughs> ก็ไม่อยากจะอวดหรอกครับว่าอิตาลีอะนะ หุยหุย ว้า สดฮ้อนๆให้มัน
ฮ้อนๆนำกันจ้า
ให้มันลวกคอ โอเค เราจะได้ปริมาณเท่าๆกันเลยนะครับ เพราะว่าเราตวงมาแล้ว ทุกอย่างมันอยู่ที่การวัดนะครับ What's up man yo.